สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการทำ Time Series Cross Validation กับแบบจำลองอย่างง่าย ในการพยากรณ์ตัวแปรที่เป็นข้อมูลอนุกรมเวลา ในที่นี้เราก็จะเริ่มโดยการที่เราจะ เรียกนะครับ library ที่ใช้ในการ import ข้อมูลจาก Excel อันนี้เราจะใช้ข้อมูลเป็นข้อมูล GDP ของไทยนะครับใน ข้อมูลรายไตรมาสนะครับ ซึ่งในที่นี้ เป็นไฟล์ที่เราปรับแล้วนะครับ โดยที่ใน ส่วนแถวแรกนะครับ ก็จะเป็น ชื่อตัวแปรนะครับ แล้วแถวถัดไปก็จะเป็นข้อมูลครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนที่เรา read Excel นะครับ ซึ่งเราก็สามารถจริงๆเราสามารถที่ทำได้โดยการ เลือกในตัว environment ตรง environment นี้ก็ได้นะครับในการ import data ครับ แล้วก็อีก library หนึ่งที่ผมเรียกมาในครั้งนี้ก็คือเป็น FPP3 นะครับ ซึ่งเป็นแพ็กเกจนะครับของจากหนังสือของ Hyman นะครับ ซึ่งรวบรวม ตัว library หลายอัน ซึ่งจัดการข้อมูลนะครับ time series ซึ่งถ้าเรารันชั้งนี้ นะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของแพ็กเกจ FPP3 เนี่ยก็จะ ดาวน์โหลดแพ็กเกจมาหลายอันนะครับที่ใช้ทำงานกับข้อมูล time series อย่างเช่น Tibble นะครับหรือในกรณีของ Fable ซึ่งใช้ในการพยากรณ์ time series มีโมเดลหลายอัน ขั้นตอนถัดไปก็จะ import ข้อมูลนะครับให้อยู่ในรูปของ data frame ในชั้งนี้ ถ้าผมรันในชั้งนี้ก็จะได้ตัว GDP clear นะครับถ้าผมรันตรงนี้ ครับ Ctrl Enter ผมก็จะได้ตัว data frame GDP ขึ้นมานะครับ ซึ่ง ใน data frame นี้ถ้าเราลองพิมพ์ตัว GDP ใน console ก็จะเห็นได้ว่า ตัว GDP เนี่ยอยู่ในรูปของ tibble โดยที่มี quarter เป็น date นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวแปรอื่นนะครับ GDP ใน ทั้งตัวรวมแล้วก็ตัวที่เป็นรายละเอียด จากตรงนี้เราจะแปลงข้อมูลที่เป็น tibble เนี่ยให้อยู่ในรูปของ tibble นะครับโดยที่นี้เราจะเริ่มจากการที่ให้ตัวแปรแรกที่ในคอลัมน์แรกเนี่ยที่เป็น date variable เนี่ยให้อยู่ในรูปของ quarter ซึ่งเราสามารถทำได้โดยใช้คำสั่ง ใช้ตัว mutate นะครับตัว grammar mutate ในการกำหนดให้ quarter เท่ากับ year quarter over quarter นี้นะครับแล้วเราก็เซฟกลับเข้าไปยังในตัว GDP เมื่อเรารันตัวบรรทัดนี้ ครับเมื่อเรามาดูตัว GDP เราก็จะเห็นได้ว่า ในคอลัมน์แรกของเรา นะครับก็จากเมื่อกี้ที่เป็นเดทนะครับตอนนี้ก็กลายเป็น quarter ละ 1993 quarter 1ไล่ไปเรื่อย จากตรงนี้ขั้นตอนถัดไปนะผมก็จะ แปลงข้อมูลที่ตอนนี้แปลง data frame อันเนี้ยนะครับ tibble อันเนี้ยซึ่งตอนนี้อยู่ในรูปของเราเรียกอันนี้ว่าเป็น wider format ก็คือตัวแปรเนี่ยเรียงไปทางด้านขวามือเรื่อยๆให้อยู่ในรูปของ long ก็คือให้ตัวแปรเนี่ย เป็น ไล่ลงมาข้างล่างนะครับ โดยที่ให้คอลัมน์เป็นคอลัมน์ของ value แล้วก็จะมี ตัว key ซึ่งเป็นตัวที่กำหนดนะครับตัวแปร ซึ่งในที่นี้เราสามารถใช้ คำสั่งที่ชื่อว่า pivot long นะครับ โดยเราจะ pivot ทุกคอลัมน์ยกเว้นคอลัมน์ quarter นะครับแล้วเราก็จะ กำหนดให้ ชื่อนะครับของแต่ละกลุ่มเนี่ยคือ sector นะครับแล้วก็ส่วนตัวหัวตารางข้างบนเนี่ยนะครับที่เป็น value เนี่ยเราจะให้ชื่อว่าเป็น GDP นะครับแล้วผมก็เซฟมาอยู่ใน tibble ที่ชื่อว่า GDP long นะครับถ้าเรารัน นะครับตัว คำสั่งบรรทัดนี้นะครับเมื่อมาพิมพ์ GDP_long นะครับเราก็จะได้ ข้อมูลที่เป็น tibble นะครับมีคอลัมน์แรกเป็น quarter คอลัมน์ที่ 2 เป็น sector นะครับซึ่งแต่ละ sector ก็จะเป็นหัวตารางเมื่อกี้ แล้วก็ค่าของเรานะครับผมก็กำหนดค่าชื่อของมันเป็นชื่อ GDP นะครับซึ่งก็เป็น GDP แยกในแต่ละ sector หรือในแต่ละส่วนประกอบอย่างเช่นที่เป็น private consumption expenditure เป็น government consumption expenditure ครับซึ่งเราก็สามารถที่จะจัดการกับข้อมูลนะครับที่อยู่ในรูปของ long เนี่ยนะครับโดยใช้ถ้าเราอยากจะดึงแค่ sector ใด sector หนึ่งเราก็สามารถที่จะ ฟิลเตอร์มันออกมาได้นะครับหลังจากตรงนี้ ตัวข้อมูลที่เป็น tibble เนี่ย ในขั้นถัดไปนะครับเราก็จะแปลงจาก tibble เนี่ยให้เป็น tsibble คำสั่งที่ใช้ก็จะเป็น as _tsibble ครับแล้วก็ตามด้วย ตัว tibble ที่เราจะแปลงนะครับเรากำหนดตัว index time index ของเราในที่นี้ชื่อตัวแปรก็คือ quarter นะครับแล้วก็ตัว key variable ของเราก็คือตัว sector ครับเพราะฉะนั้นถ้าผมรันคำสั่งนี้แล้วผม save นะครับตัว data frame อันใหม่เนี่ย tsibble อันใหม่ให้อยู่ในรูปของ GDP_tsb ครับแล้วก็ถ้าเรารันคำสั่งถ้าเราพิมพ์ GDP tsb ครับเราก็เห็นได้ว่าตอนนี้ Data Frame ก็จะเปลี่ยนจาก Tibble เมื่อกี้เป็น Tibble ครับแล้วก็จะระบุว่านี่คือเป็นข้อมูลราย quarter นะครับมีทั้งหมด 18 sector ครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่จัดเรียงก็จะเห็นได้ว่า เขาเรียงข้อมูลตามเวลานะครับแยกทีละ sector ทีละ sector อันนี้ก็จะเป็น ตัว Tibble ครับ โอเคขั้นตอนถัดไปนะครับเราจะสร้างแบบจำลองเพื่อจะอธิบายตอนนี้สมมุติผมเลือกมาสัก1 sector ในที่นี้ผมเลือกดึงตัว GDP รวมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ฟิลเตอร์ ไอตัว นั้นก็เมื่อกี้ข้อมูลที่เราสร้างใช่ไหมครับแล้วเราก็ pipe มันออกมาแล้วก็ใช้ตัวฟิลเตอร์ ครับเท่าเป็น sector เท่ากับเท่ากับ ตัว GDP นะครับแล้วผมก็เซฟให้อยู่ในชื่อของ GDP underscore TOT นะครับแทน total นะครับ total GDP ครับซึ่งเมื่อผมรันตรงนี้เสร็จ นะครับเราก็เห็นได้ว่าตอนนี้ GDP total ของเราก็จะมีแค่1 sector นะก็คือตัว GDP นี่แหละครับหลังจากตรงนี้ถ้าเราอยากจะ plot นะครับตัว GDP total เนี่ยเราก็สามารถทำได้โดยเอา GDP total นะครับแล้วก็ใส่ pipe ตามด้วย auto plot นะครับถ้าเรารันแค่นี้ นะครับเราก็จะได้ กราฟนะครับออกมา ครับ กราฟนี้ นะครับ ถ้าเราอยากจะเติมนะครับตัว ชื่อแกนนะครับแกน y แกน x นะครับแล้วก็ title เราก็สามารถที่จะทำได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว กราฟที่ได้ นะครับจากตรงนี้เราจะสร้างแบบจำลองเพื่อที่อธิบายมันนะครับเพื่อที่จะพยากรณ์ในที่นี้สิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะแยก ข้อมูลออกเป็น 2 ส่วนนะส่วนที่เป็น training set กับ testing set เราก็สามารถทำได้โดยการ ใช้ ตัว ฟังก์ชันชื่อว่า filter index นะครับในที่นี้ก็คือเริ่มจากข้อมูลก็คือ GDP total pipe แล้วก็ filter underscore index ครับแล้วก็ในวงเล็บก็เริ่มต้นด้วย period แรกที่จะดึงออกมาก็คือ 1993 Q1 นะครับไปจนถึง 2022 Q2 ครับซึ่งถ้า รันตรงนี้นะครับเราก็จะได้ตัวฟิลเตอร์มาแล้วเราก็ เซฟในชื่อของ GDP underscore to underscore train นะครับ ซึ่งจากนี้ถ้าเรา พิมพ์ตัว GDP total train ครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ข้อมูลเราก็จะสั้นลงไปนะจากเดิมที่เป็น 122 นะครับ ก็จะเหลือ 188 นะครับหรือเราอยากจะดู tail ของตัว GDP plot ก็ได้ว่าตัว ข้อมูลสุดท้ายอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ที่ quarter 2นะครับ ปี 2022 จากตรงนี้เราก็สามารถที่จะ สร้างแบบจำลอง นะครับในตัว GDP tot train วิธีการเราสามารถที่จะเริ่มจาก data ของเรานะครับแล้วเราก็ pipe pipe เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวโมเดล นะครับ โมเดลแล้วก็วงเล็บ เปิดเนี่ยนะครับข้างในก็จะเป็นตัวโมเดล อันนี้ เป็น framework ของ Tiny Model นะครับก็คือเรามี Data นะครับ pipe ตัวโมเดล แล้วก็ข้างในโมเดลเนี่ย นะครับตัว แรกเราก็ใส่ชื่อของโมเดลก่อนในที่นี้โมเดลแรกชื่อ mean นะครับก็เท่ากับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ mean ตัวใหญ่ก็เป็นฟังก์ชันที่เราใช้ estimate ตัว mean ของ GDP ครับ แล้วก็คอมมานะโมเดลที่ 2 ชื่อว่า Naive ครับในที่นี้ก็เราใส่ quote นะเพื่อให้ เป็น ชื่อนะครับ แล้วก็เท่ากับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน Naive ตัวใหญ่นะครับ ก็คือใช้โมเดล Naive ในการประมาณค่าตัว GDP ครับแล้วก็ โมเดลถัดไปก็เป็น Seasonal Naive ครับใส่ตัว quote ก็คือไอ้สองคำมันจะได้อยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเท่ากับ S Naive แล้วก็ GDP นะครับแล้วก็คอมมาโมเดลสุดท้ายก็คือ Drift model นะครับฟังก์ชันที่ใช้ประมาณค่าก็คือ random walk ครับซึ่งในที่นี้ถ้าเราเติม drift ก็ใส่ตัว tilde drift เข้าไป ครับซึ่งเมื่อเราประมาณค่าเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเก็บอยู่ในชื่อตัว gdp_tot_fit ครับซึ่งเมื่อเรารันตรงนี้เสร็จ ครับเมื่อเราพิมพ์ gdp_tot_fit ครับเราก็จะได้ ตัว marble table นะครับซึ่งก็จะเป็นตารางที่เก็บ ครับตัวโมเดลนะครับแล้วก็อธิบายว่าอันนี้เป็นมาจาก sector ไหน นะครับแล้วก็เป็นโมเดลอะไรครับซึ่งถ้าเราอยากจะ ดูแต่ละ ผลนะครับ glance เราจะ glance ตัว total fit ครับ เราก็จะมีค่าพวกค่าสถิติทั้งหลายนะครับที่ออกมาจากตัว fit model ครับ จากตรงนี้เราก็สามารถที่จะ พยากนอกจากนี้ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือนอกจากนี้นะครับเมื่อเราได้ตัวโมเดลเสร็จแล้วครับเราก็สามารถที่จะ พยากรณ์นะครับพยากรณ์โดยใช้ โมเดลที่เมื่อกี้เราฟิตนะครับแล้วเราก็จะพยากรณ์ออกไปข้างนอก 4 ไตรมาส ครับแล้วเราก็จะเก็บค่าพยากรณ์อยู่ในชื่อ gdp_tot_fc นะครับ forecast ครับเมื่อเรารันเสร็จ ครับแล้วเราพิมพ์ gdp tot_fc GDP นะครับก็จะได้ ค่าพยากรณ์นะครับจากแต่ละโมเดล ค่ากลางก็คือค่า mean ครับพร้อมกับตัว ค่า significant ตัว 95% confidence interval เนี่ยก็สามารถที่จะคำนวณได้จากไอตัว distribution อันนี้ครับ ซึ่งถ้าเราจะพลอตกราฟนะครับก็จากผลตรงนี้นะครับแล้วก็ auto plot นะครับซึ่งถ้าเราพิมพ์นะครับตัว GDP plot FC ครับ auto plot ครับ เราก็จะได้กราฟลักษณะนี้ก็มีทั้งค่ากลางครับแล้วก็มีทั้งในส่วนของตัว forecast interval นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอา forecast interval ออก ครับเราก็จะให้ตัว level ครับเท่ากับ null ครับ แล้วก็จะมี ครับแต่ ค่าพยากรณ์ ครับ ซึ่งจากตรงนี้ถ้าเราอยากจะใส่นะครับตัว ค่าจริงไปด้วย นะครับในที่นี้ก็คือ ตรง part นี้ก็คือจะใส่ค่าจริงไปด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าผม run อันนี้ทั้งหมด ครับ เราก็จะได้ทั้ง อยู่ข้างล่างนี้นะครับก็จะได้ ตัว GDP เริ่มตั้งแต่ปี 2005 quarter 1นะครับไปจนถึงปัจจุบันครับแล้วก็มีส่วนที่เป็น ค่า forecast กับค่าจริงครับถ้าอยากให้เห็นชัดขึ้นก็อาจจะ ตัดมาเฉพาะ 2020 ก็ได้ แล้วเราก็รันตรงนี้มานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวค่าพยากรณ์ก็จะเห็นได้ว่า ตัว mean model ก็จะแย่ที่สุดนะอยู่ข้างล่างเลยเนี่ยนะครับส่วนตัว Naive กับ Drift นะครับก็ไม่ได้ ใส่ตัวเรื่องของ seasonal ลงไปนะครับแล้วก็มีอันสุดท้ายที่เป็น seasonal naive ก็จะใกล้เคียงกับรูปจริงมากที่สุด ครับค่าจริงมากที่สุดหลังจากตรงนี้ถ้าเราคำนวณค่า accuracy เราสามารถคำนวณได้โดยใส่ค่าพยากรณ์กับตัว ค่าจริงนะครับซีรีส์ของค่าพยากรณ์กับค่าจริงนะครับและเมื่อเรารันตัวนี้เสร็จ นะครับเราก็ได้ตัว ทั้ง root mean square นะครับ mean absolute error แล้วก็ค่า ตัวสถิติอื่นๆนะครับที่ใช้อธิบายตัว ความแม่นยำของค่าพยากรณ์นะครับก็จะเห็นว่าตัว seasonal naive ก็จะมีค่า root mean square error ที่ต่ำที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นในกรณีที่ เราแบ่งนะครับเป็นช่วง training set กับ testing set ซึ่งในที่นี้เรามีข้อมูลแค่ชุดเดียวใช่ไหมครับแทนที่จะใช้ ข้อมูลแค่ชุดเดียวในการที่จะบอกว่าแบบจำลองไหนดีกว่ากันเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตัว Time Series Cross Validation ในการประเมินตัวแบบจำลองได้นะครับซึ่งในที่นี้ ใน แพ็กเกจนะครับของ FP3 เนี่ยนะครับก็จะมีตัว ขั้นตอนที่เราสามารถที่จะทำ Time Series Cross Validation ได้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่าเราก็จะ สร้างนะครับตัว ข้อมูลนะครับที่มันค่อยๆ roll เพิ่มตัว sample ขึ้นมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับซึ่งในที่นี้เนี่ยครับก็คือคำสั่งชื่อว่า stretch tibble เมื่อกี้ข้อมูลของเราเนี่ยเป็นตัว GDP ครับเป็นตัว GDP underscore plot เนี่ยนะครับหน้าตามันมีแค่ คอลัมน์เดียวนะคือ GDP อันนี้นะครับในที่นี้เราจะสร้างตัว ข้อมูลอันใหม่ tibble อันใหม่นะครับซึ่งก็จะ stretch ก็คือจะเริ่มจากนะครับตัวอย่างแค่ 3 ตัวอย่างนะ3ตัวอย่างแรกแล้วก็เพิ่มเป็น 4 เป็น 5 เป็น 6 นะครับเพราะฉะนั้นไอตัว initial ก็คือจำนวน period ครั้งแรกที่เราเริ่มต้นนะครับแล้วเราก็step เพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับจากตรงนี้ เราก็สร้างนะครับตัว tibble อันใหม่แล้วผม ใส่ชื่อว่าเป็น gdp underscore tot underscore str นะครับก็คือ stretch มาออกมาครับงั้นถ้าเรารันตรงนี้ นะครับแล้วเราลองพิมพ์ดูว่า gdp tot tr ของเราหน้าตาเป็นไง นะครับในที่นี้ก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลชุดแรกของเรานะครับก็จะเห็นว่ามีคอลัมน์ใหม่นะชื่อว่าเป็น id ครับ .id ก็จะบอกว่าชุดแรกเนี่ยนะครับข้อมูลของเราก็จะเป็น3 training ของเราก็จะเป็น3 period แรกนะครับ ID ที่ 2 ก็จะเป็น training set อันที่2นะครับก็คือขยับมาอีก1ไตรมาสนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลจากเดิมเมื่อกี้ที่มีแค่ 122เนี่ยมันก็ถูก stretch ออกให้ยาวขึ้น ส่วนของตัว Time series cross validation ถ้าเราใช้ตัว ข้อมูลที่เรา stretch เมื่อกี้นะครับแล้วก็ประมาณค่ามันด้วยตัว random walk with drift model ครับแล้วเราก็ forecast ออกไป 1 คาบนะครับในที่นี้ก็คือเราก็จะ เพิ่มข้อมูลไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะแล้วก็ทำการ forecast นะครับอันนี้ก็จะเป็น one step ahead forecast ครับเราก็สามารถที่จะเอาค่าที่เรา forecast นะไปเทียบกับค่าจริงนะครับไปเทียบกับค่าจริง โดยใช้คำสั่ง accuracy ครับเมื่อเรารันตรงนี้ ครับ นี่ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องค่อย run ไปทีละ sample ทีละ training set ครับก็จะได้ตัว root mean square error จากการใช้นะครับ random walk with drift เนี่ยอยู่ประมาณ 112,000 ครับในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะเทียบกับอันนี้เป็นข้อมูลจริงของเรานะทั้งหมดถ้าเรา run แบบจำลอง random walk with drift แล้วก็ ใช้คำสั่ง accuracy เลย อันนี้ก็จะเป็นการที่ เปรียบเทียบนะครับระหว่างค่าพยากรณ์กับข้อมูลจริง ซึ่งใช้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น in sample root mean square error นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารันตรงนี้ นะครับก็จะเห็นได้ว่า ตัว root mean square error นะครับที่เป็น in sample ก็จะมีค่าต่ำกว่านะครับในการที่จะใช้ตัว cross validation ครับ ในที่นี้อีกอันหนึ่งนะครับ เวลาที่เราทำ cross validation เมื่อกี้เราทำแค่ one step ahead นะครับ ถ้าเราพิจารณาว่าจริงๆ แล้วบางแบบจำลองเนี่ยในแต่ละ ช่วงเวลาที่เรา forecast ออกไปเนี่ยอาจจะให้ ค่าที่ดี หรือไม่เนี่ยแตกต่างกันก็ได้บางแบบจำลองอาจจะดีในการพยากรณ์ระยะสั้นนะครับบาง แบบจำลองอาจจะดีในการพยากรณ์ระยะยาวเราก็สามารถที่จะใช้ตัว cross validation แล้วก็ forecast ออกไปนะครับไกลมากกว่าเมื่อกี้1 step นะครับ อันนี้เมื่อกี้เรา stretch ข้อมูลแล้วนะขั้นตอนถัดไปก็คือจากข้อมูลที่เรา stretch นะครับสมมุติว่าเราใช้ ข้อมูลที่เรา stretch เสร็จแล้วเรา pipe ด้วยตัวโมเดลนะครับสมมติมี 3 โมเดลแล้วกันก็คือตัว mean model นะครับตัว drift model แล้วก็ตัว seasonal naive นะครับเสร็จแล้วเราก็ forecast นะครับ pipe ต่อไปเราก็จะ forecast ออกไป 6 period นะครับ ซึ่งถ้าเรา run แค่นี้ นะครับ เราก็จะได้ ค่าพยากรณ์ออกไป 6 period นะครับ แป๊บหนึ่ง เมื่อรันออกมาเสร็จนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะมี ค่าพยากรณ์นะครับจาก แบบจำลอง ต่างๆ ซึ่งใน ตัว training set แรกใช่ไหมครับจาก mean model เราก็พยากรณ์ออกไป 8 quarter นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ แล้วก็ในที่นี้เนี่ย ครับเราก็จะเห็นได้ว่า อันนี้อันแรกก็คือจะเป็นพยากรณ์แค่1คาบนะ2คาบ3คาบ4คาบ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ย เราก็จะนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่นะก็บอกว่าเป็นการพยากรณ์ไปข้างหน้า 1 คาบ 2 คาบ 3 คาบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ group by ตัว ID นะครับ แล้วก็ตัวโมเดล นะครับ ID แล้วก็โมเดล แล้วเราก็จะสร้างตัว ซีรีส์ตัวแปรขึ้นมาใหม่ชื่อว่า h นะครับแทน ว่าพยากรณ์ไปเท่าไหร่ก็คือจากแค่ในกลุ่มนี้ นะครับ เราก็จะให้ h แทน row number ในกลุ่มนี้ ถ้าเป็น row ที่ 1 ก็จะ h เท่ากับ 1 นะครับ เสร็จแล้วเราค่อย ungroup มันนะครับ ungroup มันก็คือกลับมาเป็นข้อมูล ที่รวมทั้งหมด ครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ตัว ข้อมูลนี้นะครับ ให้อยู่ในรูปของ Fable โดยที่ GDP เป็นตัว นะครับ ตัวแปรหลักที่เราสนใจนะครับ โอเค งั้นถ้าเรารันอันนี้ทั้งหมด ครับรันอันนี้ทั้งหมด เราใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับในการรันในส่วนนี้ เมื่อรันเสร็จนะครับไอตัว F4 ของเราเราลอง ครับดูก็เห็นว่าตอนนี้ F4 ก็จะเป็นFable ก็คือจะเป็นตารางที่มีค่าพยากรณ์ครับจาก แต่ละโมเดลนะครับ โดยที่ เป็นในแต่ละ training set ของเรา เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ประเมิน ครับตัว ความแม่นยำของแต่ละแบบจำลองนะแต่ละ step ahead เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา accuracy ก็คือเราจะเปรียบเทียบกับตัว ค่าจริง total เนี่ยนะครับ โดยที่เวลาที่เราเปรียบเทียบครับเราก็จะมีทั้งเปรียบเทียบ ในแต่ละ H step ahead นะแล้วก็ตัวโมเดลนะครับอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่แยกกันครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะพลอตกราฟนะครับ เราก็จะได้ตัวในค่าสถิติต่างๆนะ สมมติว่าถ้าเรา copy อันนี้มา ครับ ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือที่แต่ละstep ahead แต่ละวิธีนะครับค่า root mean square error เป็นอย่างไร ครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็น ครับค่า ตัว accuracy statistic ที่เราได้ ครับถ้าเราอยากจะ พลอตดูค่าไอตัว root mean square error นะครับมาเปรียบเทียบกันแต่ละโมเดลในแต่ละ ตัว horizon อันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ผมก็จะใช้ตัว ggplot นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ถัดไปก็คือเราได้ มาถึงตรงนี้นะครับจากข้อมูลมาจนจบตรงนี้เนี่ยเราได้ตารางนี้แล้วนะครับแล้วไพ่ถัดไปก็คือจากตารางนี้เราจะสร้างตัวกราฟนะก็คือตัวกราฟก็เป็น ggplot นะครับ aesthetic ก็มี x ของเราก็คือ h y ของเราก็คือเราจะพลอตตัว root mean square error ครับแล้วก็แยกระหว่างตัวโมเดลนะครับ color ก็เป็นจุดโมเดล ครับแล้วก็บวกด้วยอันนี้เป็น geom plot underscore plot ครับงั้นเรารันนี้ ครับ เราก็จะได้กราฟที่แสดงตัว root mean square error ของแต่ละโมเดล ก็จะเห็นได้ว่าในนี้ไอ้โมเดล mean model เนี่ยนะครับค่ามันสูงกว่าอีก 2 โมเดลนะครับไม่ว่าจะเป็น Drift หรือ Seasonal Naive ครับซึ่งเราก็เห็นได้ว่าในกรณีของ Drift กับ Seasonal Naive จริงๆ ก็ไม่ได้ นะครับค่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะไม่เหมือนเมื่อกี้รูปที่เราดูถ้าตอน ครับรูปที่เราดูตอน ที่เราพยากรณ์ที่ training set แค่อันเดียวนะครับ โอเคแล้วก็จะเห็นได้ว่าในกรณีของ กรณีที่ อยู่ในช่วง 1 ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ไตรมาสเนี่ยนะครับตัว Seasonal Naive เนี่ยก็มีค่า root mean square error ที่ต่ำกว่านะครับแต่เวลาที่เป็น สัก 4 หรือ 5 ไตรมาสเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ไอตัว drift เนี่ยนะครับกลับให้ค่า root mean square error ที่ต่ำกว่า ครับเอาเช่นเดียวกันอาจจะลองมาดูตัวถ้าเป็น mean absolute error ล่ะ ครับเป็นยังไง ครับ โอเค ถ้าในกรณีของ mean absolute error ครับก็จะเห็นได้ว่าในกรณีของ seasonal กับ drift เนี่ย นะครับตัว ในไตรมาสเดียว forecast ไปหนึ่งไตรมาสเนี่ยเกือบเกือบจะเท่ากันเลยนะครับส่วนที่ออกไป ข้างนอกนะครับ2กับ3ไตรมาสเนี่ยนะครับ seasonal naive ดีกว่านะครับ4ไตรมาสตัว drift ดีกว่า5ไตรมาส drift ดีกว่านะครับก็เห็นได้ว่า ในที่นี้นะครับในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยที่เราพยากรณ์ไปเนี่ยแบบจำลอง ที่ดีที่สุดเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ครับ